มาแล้ว คุณโจมาแล้ว ยินดีต้อนรับค่ะคุณโจ
<laughs> สวัสดีครับผม
ใครให้ไอ้อีสานหน้าล่าคนนี้เข้ามาในนี้ฮะ
คุณพลอยผมว่ามันจะเกิน
แต่งตัวอะไรของแกเนี่ย เฮ้ยเหยียบขี้โคลนขี้ควายมาด้วยหรือเปล่า จะไม่เหม็น <gasps> ปลาร้าเหรอ นี่แกเข้ามาในนี้ทำไม
นี่คุณพลอยมันสิเหม็นอยู่ใส่ครับนี่หอมกระดอกกระเดือดดมเบิ้งครับนี่
แกมาทางไหนแกกลับไปทางนั้นเลยนะ กลับถิ่นทุรกันดารแกไปเอาฟันน้องของแกกลับไปด้วยไป
คุณพลอยคะคือ
เอ๊ะ คุณโจจะมาหรือยังนะ คุณโจจบนอก ต้องใส่สูทผูกไท ราศีจับเหมือนเจ้าของบริษัทไฟแรงแน่ๆ
คุณพลอยครับผมว่าใจเย็นๆก่อนนะครับ
ไอ้บ้านนอกนี่ทำไมยังไม่กลับไปอีกฮะ กลับไปสิชิวตรงไหนฉันมาฉันจะซวยเอานะไป
โอ้ คุณพลอยผมว่าใจเย็นๆก่อนนะครับ
คุณพลอยคะคือผู้ชายคนนั้น
ตอบ
เอาเฮ้ย
ทำไงดีวะ คุณโจต้องไม่พอใจแน่เลยว่ะ
ก็ตามนั้นน่ะ สำเนียงสองภาษากิริยาสองสกุล
สวัสดีค่ะคุณโจ ฉันเตรียมของต้อนรับลูกค้าไว้พร้อมแล้วนะคะคุณโจใกล้ถึงหรือยัง
พอดีว่าผมติดธุระนิดหน่อยนะครับเลยอยากให้คุณพลอยต้อนรับลูกค้าแทนผมหน่อย ยังไงคุณก็เป็นหัวหน้าแผนกการตลาดอยู่แล้วนี่ครับ
ให้ฉันแทนคุณโจเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับ
กลิ่นอะไรเหม็นๆวะ ว้าย ตายแล้วนี่ใครเอาของดิบของเน่ามาวางไว้ที่โต๊ะเตรียมรับลูกค้าเนี่ย
คุณอาหารบ้านเกิดของผมเองครับ เห็นมาใหม่ๆสดๆเลยด้วยครับคุณพ่อมีทั้งลาบก้อยซอยจูต้มแซ่บอุ้ยลาบปากเป็นนายผมมีของบุญของเน่าแน่นอนครับ
ทำไมเสียงคุ้นๆวะ
โอ้นี่คุณพ่อลองซิมเบิงกันได้ครับนี่แหละจะติดใจเด้
นี่แกออกไปห่างๆฉันเลยนะแค่เห็นเนี่ยหูฉันก็จะดับอยู่แล้วกินเข้าไปยังไงจะอ้วกเนื้อหมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้นี่คุณพลอยว่าแมนคนอีสานทุกคนที่ขับจะกินเนื้อหมานี่คุณพ่อพระท่านนี่ลองซิมเบิงอยู่คือจังเห็ดหน้าตาหนาละเกียดแล้ว
หน้าตาดิบๆสกปรกแบบเนี้ยใครมันจะกินเอามันนี่
คุณพลอยอย่านะอย่านะเฮ้ยคุณพลอย อุ้ย
เอาทิ้งให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่จานเดียวส่วนแกไปอยู่กับแม่บ้านนู่นต้องมาเกะกะแถวนี้
แต่คุณโจบอกผมเห็นมาซอยงานไหมครับให้ผมเป็นแผนกการต้อนรับก็ได้ครับ
ตายว้าลูกค้าของฉันเนี่ยเป็นชาวต่างชาติต้องพูดภาษาอังกฤษค่ะ ไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดอย่างแก
อ๋อไม่มีปัญหาครับผมเรียนจบ
แค่ป.4 ไม่ต้องมาอวดหรอกฉันรู้ดีว่าคนอีสานเนี่ยมันจบไม่สูง ไป
ส้มตำไทยไม่ใส่ปลาร้าได้แล้วครับคุณพลอย
ไม่ใส่ปลาร้าแน่นะ วันเนี้ยฉันได้กลิ่นปลาร้าจนฉันหลอนไปหมดเลยอะ
ไม่ใส่แน่นอนครับคุณพลอยกินเยอะๆเลยนะครับ
ทำไมวันนี้มัน อร่อยแบบนัวมาก นัวแปลกๆ
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยกว่าทุกวันด้วยนี่ เปลี่ยนร้านปะเนี่ย
ร้านเดิมนั่นแหละครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
แซ่บวะครับ
แกเข้ามาในห้องฉันทำไมฮะเดี๋ยวกินโคลนสาบควายเนี่ยก็มาติดในห้องฉัน
พวกคนก็เข้ามาได้เลย
นี่พวกแกสองคนเนี่ยไปฟังคำสั่งมันทำไม
ผมคือคุณโจเจ้าของบริษัทแล้วก็เป็นเจ้านายของพวกคุณด้วยครับ
นี่กล้าดียังไงมาแอบอ้างเป็นคุณโจฮะไอ้บ้านนอก
คำก็บ้านนอกสองคำก็บ้านนอก ดูถูกเหยียดหยามผมขนาดนี้ แต่ยังกินอาหารบ้านเกิดผมสมดเกลี้ยงเลยนะครับ
นี่มันส้มตำไม่ใส่ปลาร้าอย่าง คนอย่างฉันอะไม่กินของแสลงเหม็นๆพวกนั้นหรอก
น้ำดำขนาดเนี้ย เป็นปลาร้าแน่นอนครับคุณ เป็นไงครับ นวลถึงใจไหมครับ
นี่พวกแกแกล้งฉันเหรอฮะ
ผมไม่ได้แกล้งครับผมแค่อยากให้คุณลดอคติของคุณลงบ้าง พอคุณรู้ว่าไม่ใส่ปลาร้าเนี่ยคุณก็กินสมดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็ไม่ได้เห็นอ้วกแตกอ้วกแตกนี่ครับ
ไม่จริงอะ ไม่จริง นี่ฉันกินปลาร้าเข้าไปเหรอ อีพวกบ้า
นี่คุณ กรุณาระวังคำพูดและกิริยาท่าทางที่น่ารังเกียจของคุณไว้บ้างก็ดีนะครับ
คุณครับ ตอนนี้คุณรีบขอโทษคุณโจดีกว่านะครับที่คุณเสียมารยาทกับคุณโจมาตลอด
ใช่ค่ะ พวกเราพยายามบอกคุณแล้ว แต่คุณก็ไม่ฟัง ยึดติดแต่ความคิดของตัวเอง
แล้วฉันจะเชื่อได้ไงล่ะว่านี่คือคุณโจอ่ะคุณโจเขาจบนอกก็ต้องใส่สูทผูกไทไม่ใช่ขาดผ้าขาวม้าแล้วห้อยกระติบมาแบบเนี้ย
วันนี้ลูกค้าของผมเป็นชาวต่างชาตินะครับผมก็เลยอยากจะโชว์วัฒนธรรมให้เขาดูซะหน่อย
ฉันขอโทษค่ะฉันขอโทษจริงๆฉันไม่รู้นี่คะว่าคุณคือเจ้าของบริษัทอะ
คุณอย่าขอโทษผมเพราะว่าผมเป็นเจ้าของบริษัทเลยครับแต่คุณควรขอโทษที่คุณสำนึกได้ว่าการกระทำและกิริยาของคุณเนี่ยมันน่ารังเกียจขนาดไหน
ค่ะฉันสำนึกแล้วขอโอกาสให้ฉันเถอะนะคะ
ผมจะไม่ไล่คุณออกก็ได้ครับ แต่ผมจะให้คุณไปทำงานอย่างอื่นแทน
ได้ค่ะคุณโจให้ฉันทำอะไรเนี่ยฉันทำได้หมดเลยค่ะ ไปปิวค่ะ <laughs> นี่ค่ะฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ทำไมต้องมาใส่ชุดอย่างนี้ด้วยเนี่ย
ที่นี่แหละคุณจะได้หูว่าเสื้อผ้านี่มันก็เป็นแค่เครื่องนุ่มหุ้มอย่าสิมาใส่ด้อยค่าผู้อื่นคนเฮาเกิดมานี่มันก็เป็นคนคือกันสิสูงสิต่ำนี่มันก็อยู่ที่ตัวเฮ็ด
ค่ะ จากหัวหน้า กลายเป็นพนักงานแจกใบปลิว รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยอีพลอยเอ้ย